พี่น้องสวัสดี เอฟ ซี สุขุสุคนพี่น้อง
สวัสดีค่ะลุง
ผิดมาดีๆมื้อนี้ก็ เฮียนหยังมื้อนี้ หึ
หืม
เฮียนหยัง
มาหู เรียน คณิตศาสตร์กับภาษาอังกฤษ
โอ้ แพนด้าแพนด้า ด้าแพนด้า ตื่นมาแล้วก็ลงเฮ็ด เวียกพี่น้อง ใส่ฝุ่น เบี้ยไม้เบี้ยตอก ขึ้นมาเที่ยง อาหารหอมกุ้มๆพี่น้องเอ้ย
สบายดีพี่น้อง
อาหารแซ่บเด้อพี่น้องเด้อ ผัดกบ
ผัดกะเพรากบว่ามันสุกแน่
ผัดกะเพรากบ เอาละผัดกบบ่เป็นตาอยากแท้ ผัดกะเพรากบพี่น้องอ๋อ ลำเลย
สองตัว
บ่
ยังสองตัวแพงไม่ป่น
ใส่พุ่นหมาก
มันเปื่อยๆกัน จังปรุง
หมากโม่หมากแตง หมากถั่ว พุ่นผักชีผักหอมป้อม
ทั้งนี้บ่ได้หดจากมื้อคือบ่เห็นหดจากมื้อ
แล้วก็
เดี๋ยว
ใกล้สิพอได้กินแล้วเด้อ ผักกาดนะบื้นลกกินกับป่นบ่ กินได้ล่ะ เมื่อคืนนี่ฝนตกยิบๆพี่น้อง พอฮู้จักนี่แหละ
มันทางฝั่งไทยตกบ่ แม่เป็นพระแม่เหลือม
หอมเนาะ
อย่างหูพัง
แพนด้าแพนด้าสำบายดี
แต่งงาน เอ้ย หิวเลยเธอหิวละ
โครงสร้าง โครงห้าง เฮือน ตั้งเสาก่อแอวจบ หมื่นแปดหมื่นแปดห้าร้อยบ่
แต่ซื่อ
หมื่นแปดซื่อ จ้างสร้างนะหมื่นแปด อีกสองวันคือสิแล้วเขาเจ้า มื้อนก็สิบ่เฮิง มื้อนี้น่ะ คันมันมีแบบเขาแล้ว ค่อยเป็นค่อยไปพี่น้อง หมอลีสอ กาบไข่บ่นั่นน่ะข้อยหาข้อยมาหาบ่เห็น
ตำเอาจังอันนั้น
อืม
โขกอย่างตำจะโขก
หอมบ่พี่น้องหอมบ่ จวดพี่น้อง
ผัดกบ
กบบ้านกบนาเฮาเด้อพี่น้องบ่ได้แม่นกบเลี้ยง
กบกบคุด
สูตรแม่ครัว
มั่วแหละ ใส่
สูตรเจ๊สาว
ใส่ทุกอย่าง
บ่มีผู้ใดคือแล้วก็บ่คือผู้ใดพี่น้อง
ว่าสิ ใส่บักเขือนำไปเสาะตู้เย็นใส่บ่มีกินหมดแล้ว นะขาดซ้ำ อืม
กินแล้วเลียมือ อืม
มันเปื่อยๆค่ะ
มันแข็งมันบ่สุกบ่
มันก็บ่สุกตัว
มุดจอเด้อพี่น้องเด้อ
บ่แซ่บ มันบ่แซ่บ
แซ่บทะลุจอก็ได้ ปานลงไป สูตรตามใจนาง นี่แหละ
เราไปทำอาหารอาหารป่าพี่น้อง มีผัดเผ็ดกบผัดเผ็ดงูเห่าผัดเผ็ดตะภาพ ผัดเอี่ยนพี่น้องปลาไหลหั่นดิ
อืม
ไผเฮ็ดหยังเสือเหลืองๆหำแหล่บ่ อาหารป่าเนาะกับแม่น้องเทนพี่น้อง
ผัด ผัดแมงเม่ามีบ่
มีแต่ผัดเผ็ดกบ ผัดเผ็ดงูเห่าผัดเผ็ดอันนี้เอี่ยนปลาไหลผัดเผ็ดงูเห่าผัดเผ็ดตะภาพตะภาพมันยังเต่าเว้ย
อืม
ผัดเผ็ดนก
หนูนี้ผัดได้เบิดแล้วเนาะ
อาหารป่า
คืนนี้บ่เห็นได้หำแหล่น่ะอยู่นำดีแทค
อยู่น้ำมักไข่มันมีหมู
เห็น เห็นแต่
มันมีหมูมันบ่มา
เห็นแต่บักอันน่ะ บักลัน แล้วก็บักนิว
เห็นกันน่ะ
เออบักอันน่ะ ลูกในลิ้นน่ะ
คิง
เออ
มานำเขาอีก
โอ้ยเป็นหมู่เขาเด้อ
อ่ามาคิง
แม้มันสูบยา
อีปลาผ้าเอาชี้คือเงาอีกมา
ของไผ
ลุงเมย์
บ่ลุงว่า
บ่รถเขาก็มีคันหนึ่งตัว
อืม อืม
แซ่บบ่
แล้วมันสุกนั่นแหละ
โอเคบ่เนี่ย
อืม อืม
เบิ่ง
อืม
คืออยากแท้
น่ากินบ่พี่น้อง รุ่นส้มตอนกินพี่น้องเอ้ย อดบ่ไหวแล้ว
โอ้ยร้านต้องเฮียนแล้ว
เออไปมายัง
สวัสดีพี่น้อง
มามายัง
มี
โอ้ยอันนี้มายังนี่
เห็นแต่แรกก็มีแต่มี
เฮ้ยมันเมื่อตีนั่นน่ะ
มึงอ่ะ
เออกูได้ยินนั่น อยากอยากทอดไข่ดิอยากกินทอดไข่ กูได้ยินเมื่อนั่นนะคบกันป้ากะกูหักขี้ขาดลงไปหลัง
เมื่อเมื่อข้างนะเฮือนอีเอื้อยนี่
เออ
อีเอื้อยเอาลงไปส่ง
เออ จักหมาหรือแมวแล้วคบเผินกะกะ
มันมันบ่อยากลงเมื่อมันมีแมวใหญ่ไปคบมัน
เป็นข้าวเหนียวเลยนี่ พวกนี้
อืม
ของเฮาซีเด้
เขาไปกันเลยเฮ้ยสวรรค์น่ะ
ยัง
เขาสิไปจักโมง
จะ
กูขึ้นไปถ่ายสิ
ท่านน่ะกับท่านได้มาใช่นะท่านน่ะกับท่านได้กินข้าวบ่
ฮะ
ท่านน่ะกับท่านได้มา
พายประธานมา
เขาบอกเข็ม
มา
เอาเลย เข้าบ้านก่อน
เขาไปย่าน่ะ
เข้าบ้านหาฮดผู้ก่อน
กูมันในเด้อคำบักนะ
ผู้กูใจกูหลงเด้อไปสู่
ไก่น้อย
บักห้ามสิเมื่อน้ำเขาบ่คือปลาปลาน้ำกูสนะมันเพิ่นสิอุ้มมันไว้ติ
แต่มันอยู่น้ำก็มาเอา
เอออย่าดอก
ไก่น้อยสิเมื่อบ้านโฮดภูพี่น้อง ก็แม่ใหญ่เพิ่น มามาพี่น้องแล้วเลย
ข้าวห้ามแหละ กินข้าวเจ้า
มืดเลยพี่น้อง
เหมือนเจ้าก็หลีเห็นเต้ โอ้หอนเด้ ออกจากครัวผมมาขาวผ้าขาววันพี่น้องมันหลุดมาหอนเวอร์เขากัน
มามาพี่น้องมา กินข้าวสองเถ่าอีกแล้ว ลูกไปโรงเรียนเลยเด้อพี่น้องลูกสาวกินก่อนลูกชายบ่ทันออกมา
ลูกสาวกินกับทอดไข่ ทอดไข่เรือมาขึ้น
มามา สำบายดี อีกรอบพี่น้อง แกงกบกันยังอันนี้
อือฮึ
มื้อนี้นะเมนูเมนูกบ ปากเปคือกบเลยแหละ
ก็ตั้งชาสวยหนึ่งเบิด
อาหารบ้านเฮาแซ่บพี่น้องเอ้ย ได้กินซำนี้ก็ถือว่ารู้เลยเนาะ อืม
ใช่บอก
คือแซ่บครับพี่น้อง เมียไฟว่าเฮ็ดกินแซ่บฮะ อืม
ขนาดเห็ดขนาดปัวเห็ดให้กินน่ะ ให้กับเมียตะไลกับเมีย
มันบ่แซ่บ คอยไปเฮ็ดกินบ่แซ่บ เจ้าไปเฮ็ดแซ่บ ใส่ส้มน้ำเยอะเลย
อืม อืมอืม อ่าบ่ได้เพราะ
ลูกมากเลยพี่น้องพวกพัดพวก ไปแกงไปนั่งโอ้ยหมูลูกหมูจ๋า เบิ่งตัว บูดแล้ว
บ้ามั้ง โอ้ย
อืม เอาตู้เย็นเนอะ
เดี๋ยวจะเก็บตังค์ มันถ่ายคลิปคน มันเรียกออก นั่นบ่ ฮะ
คันเข้าไปก็มากก็ไป
อืมอืม แดดพี่น้องแดดก็ก็ แฮมขออภัยเด้อนั่งที่จะหมายพี่น้อง จะมาห่อนจะเศร้าแท้นะ
คันเข้าบุกไปก็มากครับ
แถมจะแจด
นอนบ่ได้ อืม
กูสิสู้เอามันอยู่ดอก
น้อยน้อยเฮ้ยเฮ้ย เอาไหมครับ ไปไหม บ่อยากไปเหรอ เอ้า
อืม
ช่างมาเลยพี่น้อง
เมื่อคืนเนี่ยฝนตกแล้วพี่ไอ้ เออ
แซ่บพี่น้องแซ่บ เก็บภาพไว้เพียงเท่านี้พี่น้องฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องพ่อดีแทคนี่เด้อพี่น้อง ช่องเจซ้าย เพื่อเป็นกำลังใจเนาะพี่น้อง พ้อกันคลิปหน้าสบายดี